สวัสดีคร
สวัสดีจัา
บ้ พบกันเช่นเดิมเช่นเคยครับผมกับสองผู้เฒ่าพากิน Channel เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากินครับเมนูเด็ดๆนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เมนูมีหยังไงแม่บ้านมื้อนี้
พะโล้ขาหมูเลยจ้ะจานใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้องนี่จ้ะ น้ำจิ้มรสเด็ดจ้ะ นึ่งกอยแตงโม กล้วย พับเพิ่นยังคือเก่า
ลูกพลับครับบักแอปเปิ้ลเนาะ แซ่บๆนำกันครับ
มาจ้ะ
มามามา
บ่ได้เว้ากันโดน
เด้อพี่น้องเด้อ
แม่งเขา
อย่า ตอนนี้ไงครับ
ป๊าดเป็นตาแซ่บเลยพี่น้องเปื่อยๆเด้อค่ะ
ยังมุ่น ลุ้น
อิหยังก็กินไปเถอะ ผู้ที่โชคดีโอ้ ตายแล้ว เออ เบิดอันนี้ก็อิ่มแล้วหรอพี่น้อง
เด้อพี่น้องเด้อ ผมกัน
คากิ
หัวครับ
เป็นบ่
อืม
น้ำ ใส่พริกน้ำปลาพริกน้ำจิ้ม โอ้น้ำลายแตกพี่น้องเอ้ยหอมน้ำจิ้ม
หมดแล้วล่ะน้อง
คำใหญ่ๆโอ้โหเลย
อืม
ยกบ่ยกมาได้ <laughs> ตกใจน้ำ พี่น้อง อืม ขอกันก็น้ำจิ้มนี่พอ
ครับดูพี่น้องเอ้ย อาหารบ้านนอกบ้านนาเขาเนาะ อืม
อืม น่าเชื่อกันน้ำจิ้มเข้ากันพี่น้อง
อืม อืม
เวลาเขาต้มไข่เขาเอาน้ำจิ้มนี่ให้เพิ่นนำพี่น้อง
ห่อนห่อนห่อนอืม
อืม ยกวะแม่ยกอ่ะ
ยกนะพี่น้องเลยมัน
อืม
เนี่ยเคยเนี่ยเคยอ่านเนาะ
นั่นแหละ อืม อย่างเหตุการณ์มันจะเกิด
เด็ดขนาด นั่นนะ
จ้า
อืม
พริกกระเทียมเพียงเอ้ยจะได้ ยังก็เรียกมือแล้วล่ะบัด
บอกได้ว่าเป็นกระแสบน้อง เอิญก็บ่มา
หนึ่งก้อยแซ่บๆแล้วพี่น้อง
อืม
อืม
เด็ดขนาดน้องเลย เบอร์ เข้ากันครับลองเริ่มกิน เมนูร่างสรรค์ขึ้นมาเองทุกอย่างแล้วเนาะ
แซ่บจนมาบ่ปากน้ำเพิ่นหรอพี่น้องเอ้ย ใส่ข้ากิอันนึง เงียบเลยว่ะ กำลังพิจารณามันสิหมุนไปทางใด อืม
แต่กระบอกกินนักลงเนาะพี่น้องเนาะ เอาแค่พออิ่ม
เบิดกุละอันเก่ารู้อะ อืม
อืม มันลุกได้ เขาจะเห็นได้เลยของ
เอาว่างไว้หันเลยเอาเข้ามา
ว่าลูกชายรับจบหน่อยเนาะเห็น อืม อืมก็เหรอ ว้ากัดลองไข่ เขาหน่อยนึง
เอาที่ปาก
ปล่อยครับพี่ครับ อืม ไปครับพี่เอาละ ไป
เอากับปลายตะพี่หน่อย
อืม
จองคำ เขาไม่หวาน อืมพริกกระเทียมพี่น้อง
คัดขนาดนี้เนาะ
หอม
ยัง
ก่อนเงี้ยหล่น
รุนแรงนะ
ได้บ่
อืมลองนะ ครับ
อืม
อืม แซ่บหลายพี่น้อง
แซ่บปะ
อืม แซ่บครับ
เออมากินน้ำบ่ไม้ แซ่บเนาะ
อืม อืม อืม
เขาฮ้อน
ว้าว
ห้องฮ้อนเขา
ผมพ้องงามพี่น้องน้องกินเปลือก กินเปลือกกินกล้วย
อืม เปิดดูไส้หนัง
ยอดเลย เฮ้ยเลยบอก
รู้แล้ว หมดรถดำนึง
อืม
เป็นไง
อร่อยเลยเนาะกินหรือเปล่า อร่อย
อืม
อืม
มาเลยพี่น้องเอ้ยแซ่บๆบักพร้าวกำลังกินเลยพี่น้อง
อืม นุ่ม
อ
อืม
ืม
อืม ขึ้น อืม อืม
อืม อืม อืม มา อืมแล้วกันเนาะ เนาะทำยังไง
อืม นุ่มพี่น้อง นึ่งกล้วย
แซ่บหอมนุ่ม
นึ่งกล้วยนุ่มๆ อืม
อืม เป็นอาหารตั้งแต่สมัยผู้เฒ่าผู้แก่ว่ากินมา
อืม แบบ
อืม
ข้าวปลาข้าวดอนเนาะ
อืม โอ้ไปนั่น
อืม
หอดน้ำมันก็ตากไว้หมดหนึ่งกินเอง
อืม อืม ก็อืม
อืม ก็เกินเหตุแล้ว ต้องเบรกเนาะ บ่เบรกบ่ไหวหรอก
หยุดบ่ได้พี่น้อง เบรกไว้สักก่อน
ครับเนาะ
มื้อค่ำเฮา กินกับก็ประมาณเนาะ อืม อืม
อืมคำกินซ้ำนี่แหละพี่น้อง ว้ายกินน้ำแซ่บแท้
อ่า จัดว่าเด็ดพี่น้องเมนูมันเนาะแซ่บๆน้ำกันคือเก่า ครับผมก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี เนาะ ผู้ที่อยู่เมืองนอกเมืองนาอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงอยู่ ประเทศเพื่อนบ้านใกล้ๆกันนี่เนาะพี่น้องเนาะสู่ผู้สู่คนที่เขามาติดตามรับชม สองผู้เฒ่าพากิน Channel เนาะก็ขอให้เฮงๆปังๆมันๆโชคดี ร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งกันสู่ผู้ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมก็ อี พี นี้ก็อิ่มๆคือเก่า พบกัน อี พี หน้าครับผม อี พี นี้ปิดด้วยคำนี้เนาะพี่น้องครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า